ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการที่ว่าอ่าเราไปล็อกอิน Facebook ในเครื่องอื่นไว้แบบนี้นะผมเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะผมแต่เราจะสามารถออกจากทุกเครื่องที่เราเคยเข้าอ่าระบบไว้เนาะเข้าสู่ระบบไว้เราไม่ได้ล็อกอินออกแบบนี้ผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ครับผมก็โดยอันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Facebook ของเราได้เลยนะผมอ่าเมื่อเราไปที่ Facebook นะจากนั้นครับผมให้เรามาที่ขีดสามขีดตรงนี้ครับผม จากนั้นครับผมเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาให้เรามาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นครับผมก็ไปที่คำว่าการตั้งค่าครับผม จากนั้นรอครับผมรออินเทอร์เน็ตโอเคจากนั้นครับผมให้เรามาที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะผมอ่าในจุดนี้นั่นเองนะฮะเราคลิกเข้าไปครับผมเราคลิกเข้ามามันก็จะมีคำว่าเนี่ยผมอุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่แบบเนี้ยอ่าแบบเนี้ยนี่ไงใน Messenger หกนาทีที่แล้วแบบนี้ผมให้เราดูทั้งหมดเลยนะ นี่ครับผม อ่าจากนั้นครับผมให้เราดูทั้งหมดแล้วแบบนี้ผมนี่ไงในจุดเนี้ยมันจะมีนะผมว่า เครื่องไหนเข้าแล้วเครื่องไหนเข้าเข้าที่ไหนบ้างกี่ชั่วโมงที่แล้วแบบนี้ครับผมจากนั้นนะผมอ่าอย่างเช่นเราจะออกจากระบบเครื่องนี้เครื่องนี้แบบนี้นะผมอ่ามันคนใช้หลายเครื่องไว้ไงเออนะฮะผมเราก็มาคลิกที่ นี่ครับผมจุดสามจุดตรงนี้นะแล้วก็ออกจากระบบได้เลยนะผมหรือว่าบางคนอยากจะออกจากทุกเครื่องเลยอย่างนี้นะผมให้เราคลิกไปที่ออก จากระบบทุกระบบแบบนี้ตรงนี้นะผมแล้วถ้าเราออกจากระบบแล้วนะผมก็จะมีข้อความว่าซีซั่นหมดอายุแบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะผมไม่มีการขาดไม่มีใครแฮกอะไร Facebook ของเรานะมันเกิดขึ้นจากที่เราออกจากระบบของเรานั่นเองนะผมโอเคนะผมก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะผมเราสามารถเข้าอ่า Facebook ของเราแล้วไปใช้งานได้ตามปกตินะผมโอเคก็ให้เราออกจากระบบได้เลยนะผม ครับผมแค่นี้ครับผมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านเราก็จะเข้าอ่าเราก็จะออกจากระบบทุกอย่างแล้วนะอ่าออกจากระบบแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมท้ายที่สุดนี้นะผมนี่ไง หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ